แค่เริ่มต้นมาก็โยกมาแล้ว โยกเสร็จเวลาตีแล้วก็ยกออกเข้าไปอีก เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ระบบตัว dynamic dynamic ก็ดีแล้ว แต่พยายามเลื่อนไปทางด้านหน้า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนักกอล์ฟจะรู้สึกว่าหมุนตัวเลยครับ แต่ของคุณคิวอะโยกถ่ายน้ำหนักปรากฏ reverse ปุ๊บ ตียังไงก็คร่อมครับ นะคุณคิวขึ้นไม้ปั๊บสะโพกมันโยกไปด้วย พอมันโยกมาแบบเนี้ยเวลาหมุนขึ้นไปเรื่อยๆมันจะติด พอมันติดแล้ว reverse spine แน่นอนครับตัวมันจะหงายๆอย่างเงี้ย พอตัวมันหงายทรงนี้นะคุณคิวลองทำท่า downswing ลงมา มันจะเฉือนง่ายมาก ถ้าตัว reverse ยังไงก็ตีเฉือน ปัญหาต่อมาของคุณคิวคือคุณคิวแทงเข่าข้างนี้ด้วย ข้างข้างขวาครับนั่นนะฮะพอเราแทงเข่าขึ้นมาแปลว่าเท้าของเราไม่ได้กดพื้นแล้ว มันเหมือนเรายกเท้าออกจากพื้น แต่ถ้าเราถีบขาอีก speed เพิ่มขึ้นอีกสองเรื่องพร้อมกันก็คือตัวเลื่อนไปด้านหน้า และเอาไม้สะบัดที่ลูกกอล์ฟระบบขาที่แทงเข่าจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย แทงเข่าเกิดจากเราพยายามจะดันไม้ไปอ่ะก็ ทั้ง speed และทิศทางใครๆก็อยากได้ ก็จะเป็นขึ้นเซต หาวิธีการสะบัดไม้ตรงนี้เลยที่ลูกกอล์ฟ ขาคงสวยเอง เดี๋ยวเราให้คุณคิวลองตีดู โอเคฮะ โอเคเลยอ่ะ โอ้โห สวยเลยอ่ะ